ของดีของไม่ดี
ค่ะดูสีดิแล้วก็เต็ม
ใช่
ไปซื้อกะทิ4 ขีดเองนะ
ฮะ
ใช่แต่ออสเอามาคือต้องเต็มโลนะ
กล่องหนึ่งเท่าไหร่ครึ่งกิโลกี่บาท 100
ครึ่งกิโลเต็ม ใช่ 100 เดียว
100เดียว
ตามร้านอาหารแถวนั้นมีทุกร้านแต่เราก็ไม่รู้เขา สูตรใครสูตรมันนะ
ก่อนเปิดกล้องมีเจ๊ออสมีวีนอะไรเนี่ยที่เห็น
ไม่มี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 
อะไร คอมเมนต์อาจารย์เจอคอมเมนต์อะไรเนี่ยวีนอะไร วีนจน
แกงโลหนึ่ง
ลืมสั่งพริกแกง
ไม่พี่
จะผัดเผ็ด
แกงเขียวมันทีหลังอยู่แล้ว
จะผัดเผ็ด ไหนพี่แกงอารยาเขาเอา เบอร์โทรอะไรมาวางยังเนี่ย
ไม่เห็นวางเลยแต่ว่ามี
ไม่เห็นวางเลย
ไอ้นั่นไงไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไร บัตรเนี่ยนามบัตรของเขาอะเอามา
เอานำบัตร
ใครถามก็ฟักไม่งั้นเราจำไม่ได้ไม่ใช่ของเราเบสเอาพริกแกงเขียวโลนึง
ไม่ โทรสั่งพริกแกงกันเลย
ผสมมาด้วยผสมมาด้วย
งั้นก็ใค
กระเทียมถุงแล้วกันโอเค
รจะอะไรก็นี่นะ 0817054063 นะ
อ๋อแต่พูดไม่เพราะแต่จริงใจนะขอบอก ถ้าอะไรอุ๊ยอะไรไม่ใช่
เอาตังหล่น
ไม่ใช่หรอกตังลูกค้าสั่งผักกาดดอง
<laughs> นึกว่าแบงค์พันหล่น
สั่งผักกาดดองเน้นด้วยเอาวันที่เอา 30 โล
สั่งซื้อ
เขาจะไปทำเจแล้วไง
เริ่มเข้าเจแล้วผักกาดดองเริ่มมีออเดอร์
ใช่ถ้าไม่สั่งเราก็ไม่ได้เตรียมมาให้เยอะหรอก
นี่สั่งน้อยนะ30
แต่
โลเนี่ย
ใช่ อย่างถ้าเป็นโรงเจอ่ะเป็น100
เขาสั่งกันทิ้ง
โลแต่นี่เขาไปทำแบบว่าให้ญาติให้อะไรเงี้ย
คงจะเป็นสุดยอดฝีมือ
ปีเขาก็ทำทิ้ง
ทำ เมนูเจผักกาดดองอะไร อ่ะมาดู
กาดดองอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะกาน่าชัยอะไร
กาน้าชัย เขาก็ทำกาน้าชัย
คนจีนอ่ะนะกิน ส่วนมากผักดองต้มมะระอะไร คือช่วงกินเจอ่ะในรอบปีอ่ะช่วงกินเจค่ะขายดีสุด
นี่คือตัวนี้
คือเมนูหลักของคนจีนอ่ะ
วันนั้นที่เอาครูตั๊กเอาไปก็ แกงกินกัน3 วันอ่ะ
ว่าเป็นไง
ก็อร่อยดีผักกาดผักนี่นิ่มเลย
เขาเรียกอะไรนะ
อร่อย ตุ๋นซี่โครงหมู แต่ใส่ สะใจไปเลยไงใส่ซี่โครงหมูให้สะใจไปเลย
อื ม
สับชิ้นใหญ่ๆเนี่ยร้านนี้เขาช่วยสับให้ ผัดเผ็ดไก่
เผ็ดผัดพริกแกงนี่แหละ
มาดูผัดเผ็ดไก่ เดี๋ยว หยิบกะปิก่อน
หยิบกะปิสักกระปุก
หยิบกะปิมาประชาสัมพันธ์ นี่ผลิตภัณฑ์ใหม่เจ้อ๊อด
การันตีได้ เพราะวัตถุดิบ
ผลิตภัณฑ์ใหม่
ของบ้านลูกเขยอยู่แล้ว
ลูกเขยทำเพื่อนทำมาหากิน
เขา
กะปิเจ้อ๊อด
ว่าลูกเขยไม่ได้ทำไม่ได้เป็นคนลงมือทำแต่บ้านเขาอะเป็นทำกะปิ
มีกะปิ
แล้วก็
เราก็เลยใส่กล่อง
ญาติกันน่ะแล้วก็เราก็เอาเขามา แต่รับประกันได้ว่าไม่มีผสม
ปกติกะปิเขาเอาอะไรมาผสม
เอาของไม่ดีผสมก็ขายได้ถูกๆอะไรแบบนี้ไง
อ๋อ
แต่ที่ร้านบอกเลยนะถ้าให้แม่ขายถ้าไม่ดีไม่ต้องมาเลยนะ
อืม ของดีของไม่ดี
ฮะดูสีดิแล้วก็เต็ม
ใช่
ไปซื้อกะทิ4 ขีดเองนะ
ฮะ
ใช่แต่ออดเอามาคือต้องเต็มโลนะ
กล่องหนึ่งเท่าไหร่ครึ่งกิโลกี่บาท100
ครึ่งกิโลเต็ม ใช่ 100 เดียว
100เดียว
ตามร้านอาหารแถวนั้นมีทุกร้านแต่เราก็ไม่รู้เขา สูตรใครสูตรมันนะ
ฮะ
แต่นี่การันตีได้ไม่มีของไม่ดีผสมเลยใช้หัวหัวเลยอะ
แล้วก็มี กระยาศาสตร์ แล้วตอนนี้มี เม็ดมะม่วงด้วย
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
มีไอ้เม็ดมะม่วงตอนนั้นอาจารย์เคยมาถ่ายมามันหายไปนานแล้วนะเนี้ยไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคยหายไป คือเห็นแวบๆแล้วก็หายไปเลย
ใช่หายากมาก หายไปเลย ลูกค้าก็มาถาม
แม้แต่ชิมผมแม้แต่กินผมก็ยังไม่ได้ชิม
ใช่อร่อยกรอบ อร่อยมากอ่ะ
มันมีความเป็นมายังไงอ้าวเม็ดมะม่วง
เขาคั่วธรรมชาติ
เขาคั่ว
ใช่ เขาคั่วธรรมชาติขอไก่ด้วย
อืม คือไม่ได้เข้าเครื่องเข้าอะไรไม่ได้อบเนยใส่
ไม่ อาจจะมีเกลือนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อัน อาจมีเกลือนิดหน่อย เพื่อเพิ่มให้มันมีรสชาติเค็มๆหน่อย
ใช่ ถ้าไม่นั่นมันก็มันอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เลี่ยน แต่กรอบอร่อยเลย
อืม อ่ะพูดถึงแล้ว อันนี้เห็นบ่อยละสั่งกันมา นี่ อันนี้
จะ นั่นแหละแบบนั้นเลย
คั่วธรรมชาติ
จานลองไปชิมดูได้ว่าอร่อยจริง
ใส่ไก่ลงไปแล้ว เท่าไหร่เม็ดมะม่วงถุงละ
ถุงเล็ก100ถุงใหญ่220แต่มันเยอะกว่าเยอะนะ
ถุงเล็ก 100 ถุงใหญ่220แต่ถุงใหญ่นี่เท่ากับกี่ถุงเล็กสองถุงเล็กครึ่ง
สองถุงกว่า
สองถุงกว่า
คนกินน้อยอะนะ แต่อยู่ได้นานถุงซิปอย่างเงี้ย กินแล้วก็รูดไว้เลย
อืม
มันก็กรอบอยู่งั้นแหละ
แล้วมันเป็นสีนี้เพราะคั่วธรรมชาติเหรอ
ใช่
มันไม่เป็นสีมันเหมือนกับ
กินเปลือกมันนะแต่กินได้นะเปลือกก็กินได้นะได้แต่เราจับมันก็หลุดละ
เปลือก กินเลยกินเลย มีประโยชน์
เหมือนถั่วมันมีเปลือกมันอะ
เคยตาดำเนาะ ใครสนใจเจ๊อ๊อด
เยื่อหุ้มมันไม่ใช่เปลือกแข็งนะไม่ใช่เปลือกแข็งนะ
บอกเบอร์ เยื่อหุ้ม
เคยเห็นไหมลูกมะม่วงหิมพานต์อ่ะ
อ่า
จะได้กินเม็ดนี้ไม่ได้ง่ายนะ
ใช่
แบบโหกรรมวิธีเขา แล้วก็แข็งเลย
ใช่ มันถึงแพงไง
ใช่
กว่าจะออกมากินได้
แต่นี่มันก็เยอะอ่ะอาจารย์จะว่าแพงมันก็ไม่แพงเราไม่ได้ขายแบบ
อืม
ตามสถานที่ท่องเที่ยวงั้นมันแพงตามห้างมันจะแพงนะ เราขายตามตลาดอย่างนี้ก็โอเคแบ่งๆกันไป
ส่งได้เนาะสั่งกะปิสั่งเม็ดมะม่วงด้วยกัน
ใช่พวกนี้ส่งได้พวกนี้ส่งได้
ส่งด้วยกันได้ 081
7054063
จ้ะ
การันตีได้ ไม่อร่อยไม่เอาตังค์
อืม
เก็บเงินที่หลังก็ได้
ส่วนค่าส่งก็บวกไปนะบวกไปใกล้ไกลว่าเราไม่รู้
ใช่ ตามระยะใช่ ถ้าคนมีไลน์ก็ นั่นเข้ามาในไลน์เลยสั่งเข้ามาในไลน์โทรมาสั่งแล้วก็ให้สถานที่ที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นน่ะออนก็ส่งให้เลย
อืม อย่างแต่บาง
เมื่อวานก็ส่งของส่งกายศาสตร์ ส่งน้ำพริกมะขาม
อืม
ไอ้พวกนี้ไว้ได้ น้ำพริกมะขามก็ไม่รู้นะมีแต่คนชมว่าอร่อยเนอะ
อร่อยอร่อย
มันแล้วแต่คนชอบมันนะ
ไปคลุกข้าวกิน
ขนาดหลงเตี่ยนะถามไอ้แดงเอ้ยมึงเอาให้กู2 กระปุกนะ
เอาวันนี้สองกระปุกอีกวันหนึ่งไปส่งค่ะเอาอีก
เอาอีก
หลวงเตี่ยเขาดูคลิปไหม
หลงเตี่ย ไม่ดู
เขาไม่ดูดูไม่เป็นนะเนาะ
ดูไม่เป็น
อายุเท่าไหร่แล้วร้อย
100 กว่า
กว่าแล้วอ่ะ
แต่ท่านฉันได้ เขาก็จะบอกเฮ้ยเอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวกันนิดหน่อยอะไรนะช่วงแรกๆก็หวานเนาะทำอ่ะ
อืม ใช่
แล้วตอนหลังๆนี่เขาก็บอกไม่ต้องหวานออนก็ไม่เอาหวาน
เดี๋ยวเกิดไป
บอกอร่อยฉันได้
ง วดไหน เจอลูกค้าบอกอย่าเอาหวานหน่อยทำหวานหน่อย เจอลูกค้าเอาเปรี้ยวหน่อยเอาเปรี้ยวหน่อย
แต่ไม่แล้วตอนนี้มั่นใจตัวเองแล้วเอาเปรี้ยวนำแล้วไม่เอาหวานแล้ว
พริกมะขามเจ้อ๊อด
เอาใบมา
พริกมะขามเจ้อ๊อดนี่ เปรี้ยวหวานเป็นไปตามลูกค้าสั่ง
<laughs> แล้วนี่ใครจะออนไม่ทำไอ้นั่นเหรอไม่ทำไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้
เปลี่ยนเป็นเจ้อ๊อดตามสั่ง
<laughs> ไม่ตามสั่งได้ไงอ่ะ FC เลย ตามใจ FC จะตายมาถึง เขาอายุเยอะกว่าออส2 ปีนะ ออส ทอดอะไรนะทอดปลาหมึกให้ทีสิ
อืม
ลูกสาวติดใจป้าออสทอดอร่อย เพราะเราไม่ได้
แต่ที่ยังไม่ได้ทำที่อาจารย์ต้อย request นี่ แกงส้มอะไรนะเนี่ยยังไม่ได้ทำนะแกงส้มพริกแกงใต้
ยังแกงใช่แกงเหลืองอ่ะแบบประมาณนั้นอ่ะ
แกงเหลือง ใส่ผักกาดดอง
คนแถวนี้เขาก็ไม่นิยมเราก็เลยไม่เอาอ่ะเอาของที่แบบว่าเคยทำอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ไม่กล้าทำประแดง
เดี๋ยวอร่อยเกินเหตุต้นตำรับเขา
เดี๋ยวอร่อยเกินเหตุ ไม่กล้าทำ
บางทีก็ผัดเขียวอันนี้ผัดแดง ผัดเขียวก็ อร่อยเราไม่ใส่กะทิไง
ผัดเขียวก็คือพริกแกงเขียวหวาน
ใช่
อันนี้ผัดพริกแกง
ใช่
เผ็ด เออมีคนเขาถาม
ขอนั่นหน่อย ขอฝา
เจ้อ๊อด
นะ
เขาบอกให้ถามหน่อยเขาให้ถามเชฟ เจ้อ๊อดหรือเชฟทองไม่รู้ พริกแกงเผ็ดกับพริกแกงคั่วต่างกันไง เหมือนกันไหม
ก็อย่างเดียวกันแล้วแต่คนเรียก ก็อย่างเดียวกัน
สมมติว่าถ้าเราทำแกงคั่วกับตัวเนี้ย
ก็ใช้พริกนี่เลย
อ่า แต่เราก็ทำสูตร
ถ้าแกงเขียว ก็พริกแกงเขียวหวานเรียกง่ายๆไง
มีแต่
เอาฝา
เปล่าพริกแกงเผ็ดกับพริกแกงคั่ว
อย่างเดียวกัน
อย่างเดียวกันนะ
อย่างเดียวกัน
อยู่ที่ว่าเอามาทำผัดเป็นแบบไหน
ใช่ เหมือนกับเราต้องการเผ็ดเราก็เติมพริกแกงใต้ลงไปหน่อยใส่พริกกระเทียมตำลงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการรสจัดๆนะก็แปลเอาได้พวกนี้มันไม่ได้ตายตัวหรอก
โอ อืม จ้ะ
แต่มันตัวเดียวกันแกงเผ็ดกับ
แกงพริกแกงคั่ว
แกงคั่วอย่างเดียวกัน
อืม
แต่เรียกไม่เหมือนกันนะ
แกงคั่วมันคือใส่กะทิใช่ไหม
แกงเผ็ดก็ใส่แกงคั่วก็ใส่เหมือนกัน
แต่ก็ใส่ได้เหมือนกัน
แล้วแต่คนเรียกนะ
แล้วแต่ปรุง อย่างเราทำ แกงคั่วแกงที่เราที่ทำที่ของเจ้อ๊อดมีแกงคั่วอะไรเมนูแกงคั่ว
แกงคั่วสับปะรดแกงเทโพเนี่ยใช้พริกแกงเดียวกันหมดเลยนะ
สับปะรด อ่า อย่างเทโพเขา
เป็นพริกแกงแดงหมด
เทโพเขาเรียกเทโพเขาไม่เรียกแกงเผ็ดไม่ได้เป็นแกงคั่ว
ใช่ไม่เรียกแกงเผ็ดแต่ใช้แกงแดงเหมือนกัน
แกงแดงเหมือนกัน
เมื่อ2 วันทำแกงสับปะรดใส่กุ้งสดคนมาชมใหญ่อร่อยอร่อยกัน
อืม
สับปะรดมันแพงแล้วช่วงนี้มันไม่ค่อยมี
กุ้งก็แพง
กุ้งก็แพง
ช่วงนี้เป็นไงสถานการณ์สับปะรดเราก็ไม่มีห้วยมุ่นแล้วนะตอนนี้
นะ ไม่มีสวนผึ้งสวนผึ้งก็ยังน้อยเลยสวนผึ้งก็หวานเจี๊ยบแล้ว
เออ ใช่อันนี้สวนผึ้ง
ใช่ยังน้อยเลย
หวานเจี๊ยบ
ยังไม่มีเลย อันนั้นยอดยาวอย่างนั้นนะ
อ้าวผมขับ
ไม่ใช่เนื้อหนึ่งนะนั้นอย่างนั้นเปรี้ยวนะ
อืม
ไอ้หัวยาวๆนั้นเปรี้ยวนั้นน่ะ
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับ ช่วงนี้สับปะรดยังไม่ทันสุก
ไม่สุกมันยังไม่สุก
เออใช่ผมขับรถไปอุทัยธานีที่เพิ่งกลับมาเนี่ยไปแถวบ้านไร่อ่ะ โอ้ยไร่สับปะรดแต่เห็นเพิ่งเห็นเป็นใบขึ้นมา
ใช่มันยังไม่สุก
ยังงอกยังไม่สุก
ใช่ยัง มันก็ขาดช่วง
เอาเวลานั้น มันขาดช่วงเนาะ เออ ตาหมาย ไม่ออกกล้องแกก็นั่นแหละเดินโชว์ซิกแพคของแกอยู่นั่นน่ะ
เดินใส่เสื้อหนังมาตลอด70 กว่าปี
หรือว่าเขาจะหรือเขาเฉพาะว่าผ่านร้านนี้มีสองสาวเขาเลยถอดเสื้อโชว์
<laughs> เป็นคนพูดน้อยทำไม
เราถอดเสื้อสู้เขาไหม ถอดเสื้อยืนถอด
<laughs> แหมเมื่อวานเอาใส่เสื้อข้างหลังเจาะรูมาเดินไป คนมันยืนอยู่ข้างหลัง ขาวเขาจะถามอะไรอะขาวผู้ชายด้วยนะ ขาวถามอะไรผมขาวแล้วเปล่าข้างหลังเนี่ยยังขาวเลยอ้าวก็คนมันขาว งงเขาบอกว่าขาวไอ้เราก็หันไปถามทำไมผมขาวเหรอ
รู้จักกันเหรอ
รู้จัก
เออถ้าไม่รู้จักแล้วเขาจะพูดเหรอ ป้าแดงสู้ ไปเอาเว้าเว้าเราเว้าหน้าเลยเขาเว้าหลังเราเว้าหน้า
ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าอย่างนี้ไปแข่งเขาไม่ได้
ฮะ อ้าวก็เขาขาวเราก็ดำ
แม่แน่แอฟริกายังมีนางงามจักรวาลเลยเป็นนางงามจักรวาลเลยนะคนเราไม่ได้เหยียบผิวหรอก
<laughs> ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวกับผิวหรอก คุยแต่เรื่องอะไรไม่คุยเรื่องกับข้าว
อย่าไปเหยียบผิวขาวอย่าไปบูลลี่สะโพก
นี่ใช้ไก่อะไร ไก่สะโพก
คนเราเลือกเกิดไม่ได้
บอกหน่อยเผื่อใครมาเจอก็เจ๊อ๊อดเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือตลาดวัดกลางเนาะ
พ่อแม่เรา เมื่อวาน FC มาจากเตาปูนไม่ได้ มาแต่มาคือเขาไม่ได้ซื้ออะไรเพราะหมดแล้ว
อืม
เขาบอกว่าอยากจะมาเห็นตัวจริง
<laughs>
<laughs> เขาอยากจะมาเห็นตัวจริงมาจาก ไม่ได้เอาอะไรมาคุยมาทักทายเขาบอกพี่สาวเขาอยู่ตรงนี้ไงวัดโพเขาบอก
เขาบอกป้าแดงไปดักอยู่ตรงข้างหน้าตรงนู้นน่ะตั้งโต๊ะขายบัตร เขียนป้ายอ่ะบัตรเข้าชมเจ๊อ๊อด
<laughs> ไม่ได้ของแปลกเลยอาจารย์จะมาเข้าชมอะไรนะ
อ้าวก็เขามาดูไง ไม่ได้มาซื้อมาสายไม่มีกับข้าวหมดก็บอกจะมาดู แล้วก็ขายบัตรเข้าดู
เขาบอกจะมาดู
วันนี้โล่งหน่อยฝนไม่ตก
แหมฟ้าแลบนะตอนมา
<laughs> อย่าพูดดิเขาบอกพายุอะไรเข้า
ใช่อะไรอะไรก็ไม่รู้
ที่ 7อะ
แต่เดี๋ยว
ยาถึงวันที่7วันนี้วันที่7เปล่าวะ
วันที่ 7ว่า
ใช่ใช่
วันนี้วันที่7
เมื่อคืนดีเขาไหว้พระจันทร์พระจันทร์ไม่ตกน้ำ
แต่เขาบอกว่าหลังจากนี้จะหนาวแล้วนะ
ลมหนาวอะนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปปากช่อง
พอดีเลย
เพื่อนเพื่อน
ไม่นะ
ไม่หนาวอ้าวว่าไง
ฝน ยังไม่หมดเหรอ
ฝนยังไม่หมด
ต้องถาม
อ้าว CNN ว่าไง
กรมอุตุ
CNN
ถามกรมอุตุก่อน
กรมอุตุว่าไง เขาแอบฟังเราคุยอยู่ตลอดเวลานะ
<laughs> แอบฟังนี่เขาแอบฟัง
จริงเหรอ อืม
นี่นิสัยดีคบได้ ลูกไม่หล่อจะคบได้
พบได้อะเอาเป็นลูกเป็นผัวได้ไหม
ไม่เอา
<laughs> ไม่ใช่เขามีสาวๆอยู่แอบเลี้ยงสาวๆไว้เหรอ
<laughs> เขาชอบของแปลกชอบของต่างชาติ
เขาเพิ่ม พี่เพิ่มใช่ไหมพี่เพิ่ม
ใช่พี่เพิ่ม
พี่เพิ่ม พอผมมาเขาก็ยืนฟังเราคุยกันนั่นน่ะ
ใส่ไป
มันหายไปแล้ว
หาย
หายไปแล้วใส่ให้มันอีก
ผัดนานก็หาย ก็ยังคิดว่า ถ้าลมหนาวมาเดี๋ยวเราไปปากช่องวันที่เท่าไหร่นะ 13
วันที่10ออสไปอาจารย์ไป11เหรอออสไป12
ผมก็ไปผมไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆใช่
ไปไม่ไปผมก็เป๋าอยู่ท้ายรถผมก็ไปของผม เจอกัน
ออกเช้าเลยอ่ะ
วันไหนก็วันนั้นน่ะ
12ออกเช้าเลยเพราะ
แล้ว
12ออสหยุดไง
ไปใครไปมันด้วยบอกเจ๊หน่อยเอางี้บอกผมมาคำเดียวถึงกี่โมง
ใช่
บอกถึงประมาณ10
ใช่
โมงบอกประมาณเอาตามนั้น
เดี๋ยวต้องไป confirm หมอวันนี้ต้องไป
ก็เกิด ใครสนใจอะไรยังไงก็
เขา
ดูในไลน์กลุ่มนะฮะเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบ
ใช่
แต่เรามีสถานที่พักละที่เลื่อนไปนะเพราะว่า สถานที่พัก ไม่พอ เขาเต็ม
ตอนนี้ได้แล้ว
ตอนนี้ได้ละ เดี๋ยวเราจะบอกพิกัดแล้วก็บอกว่าใครจะไปจองแล้วก็
ใช่ใช่ เจ้าของ
แต่เวลาที่พวกเราจะอยู่คือวันที่ไหร่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เต็มวันเลย
วันอาทิตย์ มันหยุด 3 วันไง
ไปสังสรรค์กันได้ใช่วันหยุด
11 12 13
หอมไหมคะเนี่ย
เดือน ตุลา
ใช่
ปากช่อง ใครไอ้นั่นก็กด ด้านล่างเลยนะมีลิงก์เข้าไลน์กลุ่มนะฮะกดเข้าไปดูข้อมูล ก็คือว่าเราจะบอกว่าสถานที่พักแล้วท่านก็
ใช่
จะไปเจอกัน
ไข่สุกไหม
แต่เจ๊อ๊อดไม่ได้ไปทำอะไรใช่ไหม ไไม่ได้ไปทำกับข้าวอะไรอาจจะมีอะไรเล็กน้อยแต่ว่าที่พักเนี่ย
ก็ ไม่น่าทำ ใช่เขาว่า
เขาคิดเป็นรายหัวแล้วมีอาหารมีที่พักอะไรเรียบร้อย
มีอาหารมี เขาว่าไอ้หน่อยว่ามีเวทีมีอะไรให้เรานั่งสังสรรค์กันได้อะไรเงี้ย
แล้วเขาก็บวกอยู่ในนั้นที่พักอาหารการกิน
ก็โอเคนะ ใช่ใช่
เราไปอันนี้เอาสบายๆไม่ต้องไปทำอะไรมาก
ใส่กระชายหน่อยไหม
ถึงจะไม่ตรงวันเกิดแต่ว่าถือว่าไป
ย้อนหลังก็ได้
ย้อนหลังให้เจ๊อ๊อด
เป็นไรหรอกไปเฮฮากัน ภาษา FC ภาษาพี่ๆน้องๆอย่าไปคิดอะไรเยอะ
กดลิงก์เข้าไลน์กลุ่มนะฮะเพื่อนๆแล้วก็ไปดูข้อมูล จะเข้าไลน์กลุ่มเจ๊อ๊อดนี่ทำใจหน่อยนะมีส่งสติ๊กเกอร์อะไรกันเยอะ
ต้องเข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนใช่
มันก็จะเลื่อนหา เอาหน่อย ก็ธรรมชาติของช่องที่คนเยอะ
ต่างจิตต่างใจเนอะ ร้อยพ่อพันแม่แต่แค่200กว่าพ่อ200กว่าแม่
ใช่
<laughs> เราก็
มีขนาดทะเลาะกันจนผมต้องไปห้ามทับอยู่ช่วงนะตอนนั้นน่ะ เด็กๆอย่าทะเลาะกัน
บ่อยเลยเรื่องทะเลาะกันนี่บ่อยเลยโอ้ย กรรมการไม่รู้เรื่องเลย
เข้มข้นเนาะเจ๊อ๊อดก็ผัดแบบ เข้มข้นมาก น่ากิน
อะไรต้องออกมาหน้าตาดีอ่ะเข้าใจมาร้านนี้ รสชาติถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งแต่หน้าตาต้องมาก่อน อันนี้ถ้าผัดมะเขือไม่สุกนะดำ
นี่คือไม่ดำ
อันนี้ไม่ดำ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ตอบ คอมเมนต์เพื่อนๆนะพริกแกงเผ็ดพริกแกงคั่ว เป็นยังไงเหมือนกันไหม
ใช่ บ้านนอกจะเรียกพริกแกงคั่ว คนในกรุงจะเรียกพริกแกงเผ็ด
พริกแกงแดง
ไม่ใช่บ้านนอกหรอกคนโบราณจะเรียกพริกแกงคั่วเรียกไม่ถูก
แต่ผมเรียกพริกแกงแดง พริกแกงเขียว
ถ้าคนเทพเขาก็จะเรียกแกงแดงแกงเขียว
แกงเขียวก็เขียวหวานนะเนาะ
ใช่
แต่มันก็เครื่อง
ที่มาให้อย่างวะเนี่ย
ฮะพริกแกงกะทิก็ยังไม่มาพริกแกงก็ยังไม่มา
ที่อะไรยังไม่เสร็จอีกอะพี่เล็กตั้งนานแล้ว
มัวแต่ยืนตะลึงตะลึงอยู่นั่นน่ะ
ใครเนี่ย
พริกแกงไอ้เบสอย่างเดียวก็
อันนี้อะไรปลากายใส่ฟัก
เดี๋ยวจะแกงปลากายใส่ฟัก ฟักใส่ปลากายงง อะไรใส่อะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นอย่างนี้อาจารย์
นี่ครับโอเค ไปเลยครับ
จ้ะ นี่ครูตั๊กก็ ต้องไป สอนหนังสือไหมเนี่ย